สวัสดีค่ะ นักเรียนป .หก ทุกคนนะคะ พบกับครูเมี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับวิชา ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทย วันนี้ เราจะเรียนภาษาไทยกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะอ่ะเปิดมาเลย หน่วยการเรียนรู้ที่สี่มีชื่อว่า ขยายคำควรจำคำวิเศษ นะคะ วันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สอง เกี่ยวกับเรื่องคำวิเศษนะคะ เมื่อวานนี้นักเรียนได้ดูคลิปในเรื่องของ คำวิเศษไปแล้ว ที่คุณครูอธิบายก็จะมีความหมายของคำวิเศษ หน้าที่ของคำวิเศษนะคะ แล้ววันนี้เราจะเรียนต่อในเรื่องของชนิดของคำวิเศษนะคะ เดี๋ยว ครูเมี่ยงจะมีนะคะคลิปเกี่ยวกับเรื่องชนิดของคำวิเศษมาให้กับนักเรียนนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือนะคะ แล้วก็ดูตามนะคะ เกี่ยวกับชนิดของคำวิเศษ แล้วเดี๋ยวเมื่อจบคลิปแล้วนะคะครูเมี่ยงจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำพร้อมไหมยังคะ เชิญเลยค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้เรียน ถึงเรื่องคำวิเศษนะคะ ได้เรียนเกี่ยวกับความหมายของคำวิเศษไปแล้ว แล้วก็หน้าที่ของคำวิเศษไปแล้ว ตอนนี้คุณเมี่ยงจะมาพูดอีกนิดนึงย้อนนิดนึงว่าความหมายของคำวิเศษคืออะไร คำวิเศษคือคำที่ใช้คำขยายคำกริยาเพื่อให้ได้ใจความที่เด่นชัดยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเป็นคำกริยาอกรรมหรือคำกริยาคุณศัพท์ คำวิเศษมักจะอยู่หลังคำกริยานั้นโดยตรง แต่ถ้าเป็นคำกริยาสกรรม คำวิเศษมักอยู่หลังคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของคำกริยานั้นนะคะ อันนี้คือความหมายของ คำวิเศษ ชั่วโมงนี้เราจะมาพูดถึงชนิดของคำวิเศษ เด็กๆดูนะว่าชนิดของคำวิเศษในนี้จะมีทั้งหมดสี่อย่างนะคะ อย่างแรกเขาเรียกว่าคำวิเศษสามัญ ใช้ขยายคำกริยาโดยทั่วไป เช่น จัง เอง แล้ว จริงๆ ที่สุด โดยดี อย่างอร็ดอร่อย นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่าง อ่ะ นักเรียนดูนะ อย่างที่หนึ่ง คำวิเศษสามัญ ครูจะยกสองคำ คือคำว่าเอง
ใช้ขยายคำกริยา
หมายความว่าอะไรนะคะ ดูประโยคที่หนึ่ง เอง ฉันเดินกลับบ้านเอง อันนี้จะเน้น เน้นนะคะ เพื่อให้ประโยคเด่นชัดมากขึ้น ก็คือฉันเดินกลับบ้านเองก็แปลว่าปกติ มักจะเดินกลับบ้านคนเดียวนะคะ เดินกลับบ้านเอง อันนี้ขยายคำว่ากลับบ้าน ต่อไปเพราะจัง นะคะ ก็จะยกตัวอย่างว่าอะไร ตูนบอดี้สตูนบอดี้สแลมร้องเพลงเพราะจัง เพราะจังจะขยายคำว่าร้องเพลง นะคะ ให้มันเด่นชัดมากขึ้น ต่อไปคำวิเศษชนิดที่สองคำวิคำวิเศษขยายเฉพาะ ใช้ขยายคำกริยาเพื่อแสดงคุณลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ มันมีอยู่เยอะแยะเลย เช่น แดงแจ๋ เหลืองอ๋อย ดำปี คำที่เขาเน้นดำๆนั่นแหละค่ะ คือคำวิเศษ เน้นเพื่อให้ความหมายของคำเด่นชัดมากขึ้น ตอนนี้คุณเมี่ยงจะยกคำว่ากลมดิก หมายความว่าอะไร พระจันทร์คืนนี้กลมดิก แปลว่าอะไร กลมจริงๆ อาจจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะ คืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงมันจะกลมๆ อีกคำหนึ่งคำว่าเหลืองอ๋อย หมายความว่าอะไรคะ พี่ใส่เสื้อสีเหลืองอ๋อย ถ้าใส่เสื้อสีเหลืองก็คงเป็นเหลืองนวลๆ ถ้าสีเหลืองอ๋อยนี่แปลว่าอะไร เป็นสีเหลืองสดใสนะคะ ต่อไป ข้อสาม คำวิเศษแสดงคำถาม ใช้แสดงคำถามเกี่ยวกับการกระทำว่าเพราะอะไร เพื่ออะไร ทำอย่างไร มักจะเป็นคำถาม อันนี้ก็จะยกตัวอย่างสองคำ คือคำว่าทำไม นะคะ ตัวอย่างก็จะถามว่าทำไมนักเรียนไม่ส่งงาน อันนี้ถามจริงๆเลยนะ ทุกห้องเลยนะคะ ว่าทำไมนักเรียนบางคนยังไม่ยอมส่งงาน นะคะ อีกคำหนึ่งคำว่าเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้นักเรียนอาจจะถามว่าเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิด อันนี้คือคำวิเศษแสดงคำถาม ต่อไปชนิดที่สี่ คำวิเศษบอกเวลา ใช้เพื่อบ่งบอกเวลาที่เกิดเหตุการณ์หรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มักจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเวลา เช่นคำว่าอะไร เช้าเช้า สายเย็น ตีห้า ก็เกี่ยวกับเรื่องเวลา อ่ะ ครูยกตัวอย่างสองคำ เช่นคำว่าเช้าเช้านะคะ ไก่ขันในตอนเช้าเช้านะคะ เช้าเช้าเวลานักเรียนตื่นขึ้นมานะคะ นักเรียนอาจจะได้ยินเสียงไก่ขันในช่วงเช้าเช้า อีกคำหนึ่งคำว่าพรุ่งนี้ นะคะ ประโยคที่ครูจะให้เป็นตัวอย่างก็คือ แม่จะไปเชียงใหม่พรุ่งนี้นะคะ หรือถ้าเป็นเวลาอาจจะเป็นบอกว่าอะไร วันนี้นะคะ กลางวันนี้นะคะ หรือว่ารุ่งอรุณนะคะ หรือว่ามะรืนนี้อย่างเงี้ย อันนี้จะใช้เป็นวิเศษบอกเวลา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งว่า ชนิดของคำวิเศษนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ อย่างคือ หนึ่ง คำวิเศษสามัญ สอง คำวิเศษขยายเฉพาะนะคะ ใช้บอกลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งให้ชัดเจนมากขึ้น สาม คำวิเศษแสดงคำถามนะคะ มักจะเป็นคำถามนะ เพื่อแสดงเกี่ยวกับคำถาม แล้วก็ สี่ คำวิเศษบอกเวลานะคะ ใช้เพื่อบ่งบอกเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรื่องของคำวิเศษนะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความหมายหน้าที่ แล้วก็ชนิดของคำวิเศษ อ่า นักเรียนดูหนังสือที่หน้า สามสิบเอ็ด มันจะมีตัวอย่างคำวิเศษแต่ละประเภท อ่า นะคะ ตอนนี้นักเรียนมา เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกัน เด็กๆเปิดมาที่หน้า สามสิบสอง ค่ะ อ้าว ใครพอจะตอบได้ ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ เวลาตอบคำถามหรือว่าทำแบบฝึกหัดเนี่ย ครูอยากจะให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ ไม่ใช่ว่ารอคำตอบแล้วก็เขียนตาม ไม่เอานะ ป.หก แล้ว อ่ะ มันจะมีคำถามข้อหนึ่งใหญ่ว่าให้นักเรียนเติมคำวิเศษในช่องว่างให้เหมาะสมกับประโยค เน้นคำว่าให้เหมาะสมกับประโยค เอาข้อหนึ่ง คนอ้วนมักเดินจุดๆๆ ส่วนคนผอมมักเดิน จะใส่อะไรดีคะ ให้เหมาะสมกับประโยค นึกภาพคนอ้วนกับคนผอมเดิน อ่ะ คุณแม่จะใส่ว่าอะไร คนอ้วนมักเดินช้า จริงไหม ส่วนคนผอมมักเดินเร็ว ถ้าไม่ใส่เร็ว นักเรียนอาจจะใส่คำว่าไวก็ได้ อันนี้เรื่องเร็ว เรื่องจริงเลยนะคะ มาข้อสอง เอื้องฟ้าจะเดินทางไปเชียงใหม่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเวลา เอาวันนี้ ถ้าไม่เติมวันนี้จะใส่ว่าอะไร พรุ่งนี้ มะรืนนี้ ตอนเช้าตอนเย็นได้หมด ต่อไปข้อสาม มังคุดมีเนื้อขาว อันนี้บอกลักษณะค่ะ ขยาย ขยายลักษณะ ขาวอะไรดี อ่ะ แต่แตงโมมีสีแดง แดงอะไรคะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว แดงแจ๋ ขาวอะไรคะ เวลาขาว ขาวจั๊วะ ไม่ตีนะคะ ต่อไป ทำจุดๆๆ ฉันจึงจะเรียนหนังสือเก่งเหมือนเธอ ทำไง ทำอย่างไร อันนี้เป็นคำถาม สุดท้าย ศักดิ์จึงมาโรงเรียนสายใน อันนี้น่าจะเป็นอันแรก ส่วนแรกน่าจะเป็นคำถาม ใช้คำว่าอะไรดี อ้าว ทำไม ศักดิ์จึงมาโรงเรียนสายในวันนี้ เอ๊ะ วันนี้ศักดิ์ไปไหน เหมือนเราตั้งคำถามถาม โอเค ทันไหมคะ มาข้อสอง ให้นักเรียนวิเคราะห์ ขีดคำว่าวิเคราะห์ ให้นักเรียนวิเคราะห์คำวิเศษในประโยคแล้วเขียนลงในตารางตามชนิดของคำวิเศษนั้น อ่ะ วิเคราะห์คำวิเศษในประโยคนะคะ พอนักเรียนเจอคำวิเศษแล้ว นักเรียนก็เอามาเติมลงในชนิดของคำวิเศษ อ่ะ มาตัวอย่าง ตัวอย่างพ่อแม่จะเป็นห่วงมากถ้านักเรียนกลับบ้านค่ำ เขาให้มาแล้วนะคะ คำวิเศษในนี้มีสองคำ คำว่ามากกับคำว่าค่ำ นักเรียนได้แล้วมากจะเป็นวิเศษสามัญ ค่ำจะเป็นวิเศษบอกเวลา อ่ามาข้อหนึ่ง อ่านด้วยนะคะ ช่วยกันอ่านด้วย ผู้ใหญ่ชอบเด็กที่พูดไพเราะ ให้นักเรียนเติมก่อน นักเรียนหยิบบึกแดงมาด้วยนะคะ ไม้บรรทัด อ่า ได้ไหม น่าจะเป็นคำว่าอะไร ไพเราะ ขีดไว้ก่อน ข้อสอง นักเรียนควรมาโรงเรียนแต่เช้า เดี๋ยวเราขีดเส้นไว้ก่อน หาคำวิเศษก่อน ใครเจอคะ อันนี้จะเป็นคำว่าอะไร เช้า ได้คำเดียว ข้อสาม ทำไมเธอจึงชอบใช้ดินสอเขียนหนังสือ อ้าว ให้นักเรียนหาก่อน อ่า บางคนได้แล้ว ดูซิตรงกับของครูไหม คือคำว่าทำไม ข้อสี่ วันลอยกระทง พระจันทร์กลมดิกสวดและทอแสงนวล อันนี้มีสองคำ ข้อนี้มีคำวิเศษสองคำ อ่า บางคนได้แล้ว ได้คำว่าดิกกับคำว่าอะไรคะ นวล สี่ข้อ นักเรียนได้คำวิเศษหมดแล้ว ตอนนี้เอามาเติมลงในตาราง อ่ะ มาเดี๋ยวเราช่วยกัน ผู้ใหญ่ชอบเด็กที่พูดไพเราะ นักเรียนเอาคำว่าไพเราะใส่ใส่ลงในวิเศษชนิดไหน ตอบเลย อ่ะ โอเค ไพเราะ วิเศษสามัญค่ะ ถูกต้อง อ้าว มาดูข้อสอง นักเรียนควรมาโรงเรียนแต่เช้า เราได้คำว่าเช้า อ่า มองค่ะ เติมช่องไหนดี อ่า หลายคนบอกว่าเช้า นักเรียนเติมให้ตรงกับข้อนะ คำว่าเช้าอยู่ สองจุดสอง อ้าว เช้า บอกเวลา ข้อสาม ทำไมเธอจึงชอบใช้ดินสอเขียนหนังสือ เมื่อกี้เราได้คำว่าทำไม เติมตรงไหน อ่า นะคะ แสดงคำถาม ทำไม ข้อสุดท้าย วันลอยกระทง พระจันทร์จะกลมดิกและทอแสงนวล ดิก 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 บอกอะไรคะ กลมดิก บอกลักษณะ ทอแสงเป็นไง สีเป็นไงคะ สีนวลนวลนวลแสดงอ่า ขยายคำว่าทอ นวลบอก สามัญ อ่า โอเค ครบแล้ว นะคะ วิเคราะห์แล้ว แล้วก็เติมลงในตารางแล้วนะคะ หาคำวิเศษครบหมดแล้ว อ่ะ อีกหน้าหนึ่ง อยู่ที่หน้า สามสิบสาม อ้าว มาดู ให้นักเรียนวิเคราะห์เหมือนเดิมค่ะ คำวิเศษเป็นในประโยคแล้วบอกชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนดูซิ เราต้องหาสามอย่าง วิเคราะห์คำวิเศษ บอกชนิด แล้วก็บอกหน้าที่ สามอย่าง อ้าว ดูตัวอย่าง พ่อขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ อ้าว อย่างแรกเลย นักเรียนหาคำวิเศษ คำวิเศษคือคำว่าอย่างระมัดระวัง เป็นคำวิเศษสี่อย่างนะคะ อะไรเอ่ย อ่า สามัญ ขยายคำว่าอะไร อย่างระมัดระวัง ขยายคำว่าขับ ขับอย่างระมัดระวัง อ่า โอเคนะคะ อ่า โอเคมา เดี๋ยวเราทำข้อหนึ่ง ทำไมเขาถึงนอนดึก สังเกตไหมว่าคำวิเศษมีหนึ่งกับสอง แสดงว่าประโยคนี้มีคำวิเศษสองคำ อ้าว ใครหาเจอขีดเลยค่ะ ดูซิตรงกับที่ครูเฉลยไหม <coughs> คำแรกคือคำว่าทำไม คำที่สองคือคำว่าดึก โอเค อันนี้มาเขียนก่อน อ้าว คำแรกทำไม คำที่สองดึก ได้ละสองคำ ทำไมเป็นวิเศษอะไรเอ่ย ตอบได้ไหม เป็นวิเศษแสดงคำถาม แสดงคำถาม นักเรียนเขียนหนังสือให้ชัดๆเนาะนะคะ เขียนให้เรียบร้อยหน่อย อ่า อีกคำหนึ่งเมื่อกี้คำว่าดึก ดึก วิเศษบอกอะไร อ่า บอกเวลา ทำพร้อมกันไปเลยเนาะ คำว่านอน นอนดึก ขยายคำว่าอะไร คำว่าดึก อ่า คำว่าดึกขยายคำว่านอน นะคะ อ่า คำกริยาคือคำว่า นอน นอนเป็นไง นอนดึก มาข้อสอง ผู้หญิงที่ผมยาวเฟื้อย ร่ายรำอย่างงดงาม แสดงว่าประโยคนี้ก็มีคำวิเศษสองคำ ใครเจอขีดค่ะ อ้าว คำแรกคือคำว่าเฟื้อย คำที่สองคือคำว่า งดงาม ตรงไหม อ่า มาดูก่อน อ่า เขียนไปก่อน เฟื้อย ฟอเอือยอเฟือย ไม่โทเฟื้อย คำที่สอง เอามาใส่ก่อน งดงาม ตอนนี้ค่อยๆมาไล่ เฟื้อย เฟื้อย ยาวเฟื้อย เป็นวิเศษบอกอะไร อ่า โอเคค่ะ ขยายเฉพาะ ก็คือบอกลักษณะของผม ขยายคำว่าอะไรคะ ขยายคำว่า ยาว ยาวเฟื้อย ถูกไหม งดงาม งดงามเป็นคำวิเศษ สามัญ ขยายคำกริยาคือคำว่าร่ายรำ ร่ายรำเป็นไง ร่ายรำงดงาม ดู ทำให้เรียบร้อยนะคะ มาข้อสี่ค่ะ ให้นักเรียนนำคำวิเศษที่กำหนดให้มาแต่งประโยค อย่าลืมนะ แต่งประโยคต้องมีประธาน มีกริยา มีกรรม และในนี้ต้องมีคำวิเศษใส่ลงไปด้วย คำแรกคำว่าจัง อะไรจังดี ร้อนจัง มากจัง น้อยจัง อย่างนี้ได้ นะคะ อ่า วันนี้อาจจะแต่งว่าไงดี วันนี้อากาศร้อนจัง ของครูนะ ของคนอื่นนะคะ แล้วแต่นะ คำที่สองคำว่าซก ซก เช่นอะไรดีอะ เหงื่อไหลซก ทำยังไงเหงื่อมันถึงได้ไหลซก นะคะ เปียกซก อย่างเงี้ย ซก อ่า ครูเมี่ยงก็จะยกตัวอย่างประโยคคำว่าซก เช่น น้องเปียกซก เพราะเดินตากฝน นะคะ นักเรียนแต่งเองนะ ต่อไปเพราะเหตุใด อ๋อ อันนี้คำถาม อันนี้ง่ายนะคะ เด็กๆแต่งเองได้เลยคำถาม อย่าลืมนะ ประโยคต้องมีประธาน มีกริยา มีกรรม อ่ะ ลองยกตัวอย่างก็ได้ อ่า เพราะเหตุใด เพราะ เหตุ ใด ฉัน จึง สอบ ตก มา อันที่สอง อ่า ข้อสี่ คำที่สี่ กลางวัน กลางวัน โอ้ อันนี้ก็ง่ายนะคะ จะแต่งประโยคว่าอะไรนะคะ เอาทำเอง หน้าถัดไป เอาให้จบเลยดีไหม หน้าถัดไปนักเรียนดูนะคะ คำสั่ง การฝึกวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษในประโยค ให้นักเรียนสรุปความรู้ สรุปความรู้ เรื่องคำวิเศษ สรุปความรู้ชนิดของคำวิเศษนะคะ อ่า ถ้านักเรียนจะเติมนะคะ ให้นักเรียนใช้ หน้านี้ให้เป็นประโยชน์ เปิดมาที่หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ เด็กๆเอาชนิดของคำวิเศษ สี่ ข้อตรงนี้ หนึ่ง วิเศษสามัญ นะคะ เอามาเขียนเลย หนึ่ง นะคะ ยกมาเขียนเลย หนึ่ง คำวิเศษสามัญ อ่า นะคะ เขียนลงไปเลย ใช้ขยายคำกริยาโดยทั่วไป อ่า คำที่สอง คำที่สอง คำวิเศษเฉพาะ ขยายเฉพาะนะคะ สาม สี่ นักเรียนก็เอานะคะ ให้ เปิดที่หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็นำมาเขียนสรุปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องชนิดของคำวิเศษลงในหน้านี้ได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วถ่ายหน้านี้ให้คุณเมี่ยงนะ หน้าถัดไปค่ะ สุดท้าย สิบคะแนน สิบคะแนน อ้าว นะคะ ให้นักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งข้อ ฉันร้อยมาลัยนี้เอง หาสิ คำวิเศษ ข้อนี้ อ้าว นักเรียนหาให้เจอก่อน มีกี่คำ คำว่าอะไร เอง อ่ะ เอาคำว่าเองมาใส่เลย คำวิเศษคือคำว่าเอง เองเป็นวิเศษอะไร วิเศษอะไรคะ วิเศษสามัญ ทำหน้าที่ขยายคำว่าอะไร กริยาในประโยคนี้กริยาคือคำว่าอะไร ร้อย ร้อยอะไร ร้อยพวงมาลัย ทำได้ไหมคะ มา อ่า อีกหนึ่งข้อ เดี๋ยวเรามาหาคำวิเศษพร้อมกันก่อนก็ได้ ณัชชาพูดภาษาอังกฤษ ป๋อ แสดงว่าพูดได้คล่องมากเลย คำวิเศษ อ้าว คือคำว่าป๋อ ครูเมี่ยงหาคำวิเศษให้ เดี๋ยวนักเรียนเติมเองนะคะ มาช่วยกันหา ต่อไปเขาฝึกลิงให้เล่นละครอย่างไร อ่า หลายๆคนขีดเองแล้ว ตรงไหมเอ่ย อย่างไร ง่ายมากแล้ว สุดท้ายพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทง ได้แล้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ อ่า ยกมาใส่เลย อันนี้ด้วย ที่เหลือนะคะ ที่เหลือใส่คำตอบเองนะคะ เหลืออย่างละนิด เพราะว่านักเรียนใส่ชนิดของคำวิเศษแค่นั้นเอง โอเคไหม อ่ะ นะคะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องคำวิเศษนะคะ เด็กๆทำให้ครบ ตั้งแต่หน้า สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะคะ แล้ววันก่อนคุณเมี่ยงฝากการบ้าน หน้า ยี่สิบเก้า นักเรียนทำเสร็จหรือยัง เด็กๆลองดูคำตอบนะคะ ว่านักเรียนตอบได้ตามนี้ไหม จากหน้า ยี่สิบเก้า
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?